สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าอชิกกอกนะคะ มาดูนะคะ มาบ้านช่างตั้ม อาชีก็กำลังวุ่นกับ กระปอม เอ้าเอ้ามา ชี้มาแม่มาแม่ มาเฮ้ย เสียงกาก็ร้อง บ้านช่างตั้มนะคะช่างตั้มไม่อยู่ พอลลี่ไม่อยู่ เดินไปบ้าน ลุงนะคะ วันนี้ก็ขอ โทษขออภัยนะคะ เพราะว่าไม่ทันรถจริงๆ ว่านู่นนี่นั่นน้องไปอันนู่นก่อนไปอันนี้ก่อน ทำไปทำมาไม่ทันรถจ้อย
หมานู่นล่ะ
อืม
หมาตัวใหญ่อ่ะ
แต่ใหญ่ก็มันก็นอน
ที่เลือกสีขาวๆอ่ะ
เดี๋ยว
อยากดูมัน
อืม อะไรชิ อะไรมา อ่ะไปเราเข้าไปดูหมา หมาแอน อยู่ในบ้าน กระปอมมันก็แห่หมดแล้ว
มันแห
อืม
มันช่วยมันแดด
เออ ใช่
ไม่มา
มันมี มันมีที่อันนี้แขนคอมันด้วยชิ เดี๋ยวออกมาแล้ว
เอ๊ะ
อ่ะไปไป
หมา เอา
ไปไปไป
จำได้
อ่าจำได้ออกมาแล้ว มาต้อนรับชีแล้ว
นึกว่าสีขาวสีชอบสีนี้กว่า
ชอบสีอะไร เอามาแล้ว มาแล้ว นี่นี่นี่ อุ้ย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  ชอบสีไหนกว่า
สีนู้น
สีไหน อ่ะ กินน้ำ กินน้ำ เดี๋ยวรดนี้ก่อน รดต้นทุเรียนก่อน เอ้ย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 
มันจำจีได้ไปกับนี้แล้ว มันมีชื่ออะไรบ้าง มันชื่อ มงคลกับสิริ
มงคลกับสิ
ชื่อมงคลกับสิริ
อ่ามงคลตัวไหนถามแอร์เนี่ยมงคลตัวไหน มง
มงคลกับสิริ
มงคลกับสิริ ฮะ สิริตัวตัวนี้เหรอตัวขาวนี่บ่
สิริกับมงคลเหมือนสิริเลย
อืมมันสิริเลยมงคลกับสิริ เอามามงคลสิริเอ้ย
มงคลสิริ
อ่าฮะมงคลสิริแล้วเล่นกับชีนะ
ว้าว
อ้าวอ้าวอ้าวสิริ
ว้าว
มงคล มงคล สิริ ดูดูสิริ
สิริมงคล
โอ้ยมะเขือเป็นลูกแล้ว
ไหน
นั่นไงเป็นลูกแล้วหนู
นู่น นู่นตัวหนึ่ง
อืม
ของของ ทุกคนนี้อย่าเพิ่งไปฉีดมันนะถ้าฉีดมัน
อืมอืมอืมสิ ผักหวาน อ่ามงคลสิริ เดี๋ยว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 รถนี้ก่อนไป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 
วิธีท้องมันปลิวไปไหนละ
อืม
ทำไมลงมัน อยาก
ไฟมันเข้า ไฟมันเข้า ปิดไฟใส่ก่อนจะเข้ามุ้งนอน ใบไม้ร่วงนะคะ เดี๋ยวจะกวาดไม้มาต่อ เป็นหน้าใบไม้ร่วงนะคะ เอฟ ซี ผลงานของ ผลงานของ ของแอดมินนะคะ เอฟ ซี ดูดูดู ผลงานของแอดมิน ปลูกนะคะ ดู นะคะ ที่กกอก โอ้ มะเขือ มะเขือพี่น้อง มะเขือบางนี่ก็มี สุด สุดอึ้งนะคะ เอดมินทำได้นะคะ ปลูกมะเขือ สวนหลังบ้าน สวนหลังบ้านนะคะ เอฟ ซี ดู ต้นทุเรียน สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ